ตืดตืดตืดสวัสดีค่ะทุกคน อาริสาค่ะ 皆さんこんにちは อาริสาです เพื่อนๆเวลาทำอะไรต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ อาริสาต้องขอตลอดเลยค่ะ อย่างเวลาจะไปบ้านเพื่อนหลังเลิกเรียนก็ต้องขออนุญาตทุกครั้งเลย ไม่งั้นอาจจะโดนดุค่ะ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเรียนไวยากรณ์ที่ใช้เพื่อขออนุญาตทำอะไรบางอย่างค่ะ ตรงกันข้ามกับคลิปที่แล้วที่สอนไวยากรณ์なくてもいいที่ใช้เพื่อขออนุญาตไม่ทำนะคะ รูปไวยากรณ์ของวันนี้ เราจะต้องผันให้เป็นรูป เต กันนะคะ อาริสาเคยทำชีตสอนผันกริยารูปนี้ไปแล้ว สำหรับใครที่จำไม่ได้ก็ลองทบทวนกันใหม่ดูนะคะ กลับมาที่ไวยากรณ์ของวันนี้กันค่ะ てもいいแปลเป็นไทยได้ว่าทำก็ได้ค่ะ ต้องใช้คำกริยารูป เต มาผันนะคะ ตัวอย่างเช่น食べてもいいทานก็ได้休んでもいいหยุดพักก็ได้ ในชีวิตจริง เรามักจะใช้ไวยากรณ์นี้ในการขออนุญาตคนอื่น จึงต้องใช้ในรูปประโยคคำถามนะคะ ตัวอย่างเช่น shashin wo tottemo ii desu ka ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ ถ้ามีคนขอเราถ่ายรูปแบบนี้ จะตอบกันว่ายังไงดีคะ ถ้าอนุญาตก็ให้บอกว่า はい、撮ってもいいですよถ่ายได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่อนุญาตก็ต้องปฏิเสธว่า いいえ、ダメですไม่ได้ค่ะ ประโยคตัวอย่างอีกประโยคนะคะ今日学校を休んでもいいですかวันนี้หยุดเรียนได้ไหมคะ ส่วนคำตอบก็แบบเดียวกันค่ะ はい、休んでもいいですよหยุดเรียนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีเหตุผลที่จำเป็นจริงๆ คุณครูคงตอบว่า いいえ、ダメですแน่ๆเลยค่ะ <laughs> สำหรับบทเรียนวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะขออนุญาตหรือให้อนุญาตเป็นกันแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ アリサの動画を毎週見てもいいですよเปิดดูคลิปของอาริสาทุกสัปดาห์ก็ได้นะคะ <laughs> それでは。